สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ขอมาเอาใจกับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ชอบไข่มุก รูปทรงธรรมชาติ สีธรรมชาตินะคะ พี่ๆขาน้องแอดขอแนะนำคู่นี้เลยค่ะพี่ๆขาสวยงามมากๆนะคะ น้องจะเป็นต่างหูไข่มุกบารอกเซาซีสีเงินสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาสีหายาก ตัวเรือนสวยงามอลังมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบออกงานนะคะ น้องแอดแนะนำคู่นี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ตัวเรือนของน้องจะเป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวประดับด้วยพลอยสีเขียวมรกตสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะก็สามารถ CF กันได้นะคะ เพราะว่าน้องมาแค่คู่เดียวและมุกทรงสวยๆมุกทรงธรรมชาติแบบนี้นะคะ พี่ๆขาหายากมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใส่สวยดูดีห้อยระยะน่ารักตุ้งติ้งแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ก็สามารถ CF กันได้ค่ะ